อันนี้ใครเนี่ยบนรถมาใหม่เหรอครับ
อันนี้ใคร
ไม่คุ้นเลยฮัลโหล
อะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ยใครเสียง เสียงคุ้นๆจังเลยคนนี้
อะไรนะ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยลืมพูดโปรแกรม ลืมเปิดโปรแกรม ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปลอมเสียงเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีใครหลงเชื่อหรือเปล่า
คุณคิดว่าคุณเล่นกล้ามแล้วอันนี้มากอ่ะ
ใคร
เอ้ย
คุณนี่
เล็กน้อยครับเล็กน้อย
มันมาคุยอะไรกันวะเนี่ย
กล้ามใหญ่เนี่ย
นี่ถ้าผมยังไม่กินโปรเต็มที่นะ
ไอคน
อ่ะ
เสื้อเหลืองเหมือนจะคุยกับผมนะแต่ผมไม่ได้ยินเสียงเขา
คุณเล่นโปรอ่ะเนี่ย
pro player
อ่าเดินมาด้วยอ่าเดินมาด้วย
โหลครับพี่สาวด้วย คุณนี่ใครเนี่ย
ผมสมปองครับ
ว่าไง
สมปองเหรอ
ครับผม
อะไรนะ
เฮ้ย
สนใจไป
คุณนะ
ไปไหนอ่ะ
ผมผมคุณได้ไงผมเพิ่งมา
เราเพิ่งมาเล่นน่ะ
ก็ใช่ไงสมปองไงบักสมปอง
พาไปด้วยได้ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละ
ไปไหน
อยู่ในห้องตำรวจ
ไปทำงานไง
นะแกดึงอยู่
คันสีชมพูอ่ะ
อ๋ออ๋อ
มันนั่งได้กี่คนอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
น่าจะสอง
เลือดผมมาขึ้นเลือดผมมาเลือดผมมา
<laughs> มันจะพากูไว้ไหนวะเนี่ย
เป็นอะไรกัน
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เสียงนายมันเบามากเลยอ่ะ
เบาจริงเหรอ
ใช่
โลโลเฮ้ย
นี่นายไปชนเขาน่ะ
ตายไหมนั่นน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย เอ้าแต่อีกคนเขา
ไอ้เหี้ยพวกพวกนี้มันอะไรกันวะเนี่ย
โอ้ ไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นตายอยู่ตรงนู้นน่ะ
เฮีย เฮีย
เพื่อนนายเหรอคนนั้นน่ะ
พี่เคนไปชนเขาทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
นี่นายชนเขาทำไมอ่ะ
มันไม่เห็น
เร็วเร็ว
ว่าไงพี่ว่าไง
ใครอะไปขึ้นรถพี่ดีกว่าน้อง
ไม่ไม่ไม่ขึ้นรถผม
เฮ้ยไปเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
ไม่
เฮ้ยคนเราตัดสินกันที่
เราจะไปทำงานน่ะ
เออผมจะ
ทำงานที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำงานอะไร
ต้องอุ้มใช่ไหมเนี่ย
มีอะไรที่แบบได้เงินเยอะไหม
มากับผม
อะไรนะ
ไปทำงานอ่ะ
ไม่มีหมอต้องทำไง
ไปซี่เดี๋ยวพาไปเอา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 
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่แบบชนใครไม่พักเลย
โทษนะที่ชน
ปากฉลามด้วย
ตัดหน้าเองแหละ
ผมไม่รู้ว่าตอนผมพูดไปเนี่ยเสียงมันจะเหมือนไหมเพราะว่าผมปิดเสียงในหูผมไปละเพราะว่าบางทีเนี่ยผมผมฟังเสียงในหูผมมากเกินไปแบบมันจะหลุดไง
ฮัลโหลนาย
ครับ
จะพาไปไหนอะ
สักที่สักที่
มันหัวเราะอะไรวะ ไอ้คันแดงตามมา
คันนั้นใครอ่ะ
คู่อริผม
ใช่เหรอ
ใช่
พวกมันตามไอ้ไหลตามกันไม่พักเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ก่อน
อะไรกันเนี่ย
ขึ้นรถมาเลยครับพาไปทำงานครับ
ไม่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 
เอาเลยครับ
ไปด้วยผมไปด้วย
ไปไหนอ่ะ
ทำงานครับ
ไปด้วยผมไปด้วยพี่ผมไปด้วย
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เนี่ย
ไอ้คนนั้นก็บอกรอก่อนรอก่อน
น้องชายพี่ไปก่อนนะน้องชาย
โอ้
เขาจะพาผมไปไหนวะ เอโดทรงเสีย
ไปไปทำงานอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไปขับรถเล่นดีกว่า
คือเราเพิ่งมาเล่นน่ะอยากทำงาน
จะพากูไปขับรถเล่นซะแล้ว
ทำงานอะไรดีอ่ะ
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
<laughs> ชูนิ้วกลางเลย อะไรวะเนี่ย
เอาไงครับ
มีงานงานเยอะเลยครับ
ไอพี่พี่แย่งผมอ่ะ
มีงานเยอะแล้ว
พี่อย่าแย่งผมอ่ะ
อย่าแย่ง
โอเค เอาเอารถไปเลยน้องเร็วเอารถคันนี้ไป
ลงมา โอเคพี่
อย่าได้ ให้น้องด้วยว่ะให้น้องว่ะ
ไม่ติดแล้วกูโดนโอซีด่ากูไปแล้ว
วาสนา หาอะไรนะ
โดนเมียโอซีด่าวะ
ไปไอ้หนุ่มขี่รถดี
เชี่ยก็หลู
ไอคนนี้แม่งหัวเราะแบบ มือหัวเราะอร่อยมากอะ
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
อะไรครับ
จะพาไปไหนอ่ะ
ไปไปทำงานไง
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลชื่ออะไรครับ
เราเหรอ
ใช่
มะลิ
ออกมาเลย
ฮะ
ไอคนนี้มันผมว่ามันรู้ว่าผมพูดไปมันหัวเราะไป
พี่พี่พี่เออพี่เคนพี่เคน
ฮะ
อุ้มก็เป็นปะอุ้มเป็นปะ
อุ้ม
อุ้ม
มานั่งคันเดียวกัน
มันจะพาผมไปไหนวะ
มาดิ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ผมไม่รู้ว่าเสียงมันเหมือนไหมนะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเสียงในหูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงเสียงนายมันเบามากเลยอ่ะ
เบาจริงเหรอ
ใช่
ฮัลโหลอันนี้ดังปะ
ใช่แล้ว
ดังไหม
ดังแล้ว
โอเค
เหี้ย
โอเค เรา โลวี่เก็บเลยเก็บเลยอ่ะ
มันเก็บบ่ได้
โอ้โหบ่มีเงิน จัง
เออ
โอเค
มา
อ่ะพี่พี่สาวลงก่อน
ผู้สาวลงมา
พี่สาวลงก่อน แล้วจะอุ้มกูไปไหนวะเนี่ยพวกมึงเนี่ยอะ
ขออนุญาตอุ้มนะครับ
ขออนุญาตอุ้ม มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวเราดูว่ามันจะพาไปไหนโอ้โหมึงอุ้มกูแล้วกูไม่เห็นเหี้ยเลย
ไปไหนดี
โอเคมุมนี้ก็ได้ปะ
สักที่
ทะเลอะ ทะเล
จะพาไปไหนวะเนี่ย
โยนลงทะเล
เอ้าเหี้ยมัน
เออ
ไม่โยนผมลงทะเลเนี่ย เนี่ยมันหัวร้อนเนี่ยมันรู้แน่เลยไอ้สองคนเนี้ย
พี่สาวเคยไปทะเล เคยไปทะเลมายังครับ
อะไรนะ
กูว่าไม่ใช่แล้วพวกแม่งจะพากูโยนลงทะเลซะแล้วไอ้เหี้ย
พี่สาวเคยไปทะเล มายังครับ
กูได้ยินมันพูดกันเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตำรวจมาอะไรวะเนี่ย
ไปเลย
อะไรครับ อะไร มั่วเนี่ย
ผมรู้แล้วจะทำอะไร
มั่วทำไมอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรกัน
พอดีตรงนี้มันพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับจุดมันเด้ง
อะไร ไม่สุ่มเสี่ยงอีกแล้วโอ้ย ผมจะพาพี่สาวไปขับ
ฮัลโหลคุณตำรวจ
ขออนุญาตตรวจค้นก่อนได้ไหม
รถเล่นเนี่ย
คุณตำรวจช่วยด้วย
ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยประธาน
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ยังอีนอมาริโอ
กูขโมยรถแม่งเลยมันจะพากูไปโยนทะเลกูไม่ไปด้วยหรอก
อะไรหมดเลย
กดที่สิบ พี่สาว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 
กูไปอะไร
พี่สาว
อยู่ก็เหี้ย ไอ้เหี้ย มันรู้แน่เลยสองคนเนี้ย มันจะพาผมไปโยนทะเลเว้ย กูไม่ไปหรอก
ตำรวจใหม่ไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยตำรวจ
อยากครับ
อ๋อ
พันอยาก
ซื้อรถมาแล้วเหรอ
ผมรู้ละผมรู้ละคนนี้ผมรู้จักเดี๋ยวผมซ้อนรถเขาไปด้วยดีกว่าเอ้า
ฮะ
ตำรวจใหม่อยู่ไหน
ไม่ไม่อันอันเนี้ยตำรวจ
ทีม
อะไรตำรวจมาอยู่ไหนฮะ
เนี่ยให้เขาไปซื้อรถเลย
อ๋อโอเคโอเค
กูขึ้นด้วยแล้วกัน
นี่คุณ
โอ้โหยอดมาเซราติ
เดี๋ยวผมพาไปแว้นรอบนึงมากับใครเนี่ย
โอ้
มากับผมครับผม
นั่นน่ะไอ้เนซีโร่โคตรหื่นอ่ะ
เฮ้ยอะไรเขาขึ้น
มากับผม
คนนี้ผมรู้จักเดี๋ยวผมแกล้งเขาดีกว่า
รถผมเขาบอกผมหื่น อ่ะ
เขามากับผม
ฮัลโหลคดียา
เขาว่ากับผม ผมขึ้นรถด้วยอ่ะกูจะไม่ลงด้วย ดูว่าเขาจะทำยังไง คนนี้ผมรู้จักนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าเขาจะทำอะไร
มาใหม่แล้วครับ
ใช่ใช่
อัน <laughs> มาใหม่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อกี้เลย เราไม่มีเงินพาวรถแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้รถเอ้ยเดี๋ยวผมให้เงินเผา
เอาวะ
มันมีงานอะไรบ้างอ่ะ บอกหน่อยได้ไหม
ใช่เหรอคุณ
ใช่เหรอคุณ
คุณจะมาหลอกคุณจะใช้แอปทำไม
โหลแล้วใครบอกซีโร่
รู้แล้วรู้แล้วรู้ตั้งนาน
โอ้โห มันเหมือนป่ะมันเหมือนป่ะ
มัน มันคล้ายคล้ายๆอยู่อะแต่เสียงมันยังเพี้ยนเพี้ยนอยู่อะ เสียงแบบเหมือนเหมือนตัวจริงมันจะหลุดออกมานิดนึงนะ
อ๋อโอเค
เออผมเลยจำได้เลยว่าใคร
โอเคโอเค
โอเคโอเค
จะไปไหนเนี่ย
เปล่าผมไม่ได้ว่าจะนอนแล้วแหละ
อ๋อโอเค เฮ้ยขับรถคันนี้ได้ป่าวะรถขายวะเนี่ยเอ้ยได้ว่ะ เอาคันนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้คันนี้มึง ไอ้คันนี้มึงตามมาวะ ผมว่ายังไงก็มาหาผมว่ะ อันนี้ โอเคทุกคนผมว่าคลิปนี้เนี่ยพอเท่านี้ดีกว่า ยังแกล้งใครไม่ได้เลยเนี่ย คือแบบว่าถ้าบางคำที่ผมเคยพูดเนี่ยมันจะแบบมันจะเหมือนอะแต่ถ้าแบบคำที่ใหม่ๆยังไม่เคยพูดเนี่ย ผมจะไม่มันจะไม่เหมือนเว้ย
ไปไหนแล้วครับ
แล้วไอ้นี้มันอะไรวะนะ
แป๊บนึง ฮัลโหลอะไรนะ
ไปไหนแล้วครับ
อ๋อจะโอซีแล้ว
อ๋อโอเคครับ
อ๋อโอเคครับ ไอ้เหี้ย เอายังยัง
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
อะไรนะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
มะลิ
แล้ว เข้าเข้ามาอีกไหมอะครับ
น่าจะอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรตอนเนี้ย
อ๋อ ไม่ไม่ไปฟาร์มดูอะครับ
ไปมาเมื่อกี้แต่ไม่มีอุปกรณ์อะ
อ๋อ จะจะไปซื้อไหมครับเดี๋ยวผมพาไปซื้อก็ได้
ไม่มีเงินเราเพิ่งพาวรถไปเมื่อกี้หมดแล้ว
โอเคแล้วเดี๋ยวผมซื้อให้มันไม่แพง
<laughs> โอเคผมซื้อไอ้ไม่ได้เอาวะไอ้คนนี้มันมันจะเอาไอ้ได้เลยเว้ย
นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออาดัมครับ
อ๋อ
อ่ะดำอ่ะดำเป็นช่างใช่ป่ะ
อันนี้มามาเล่นคนเดียวเหรอครับ
อ๋อมากับน้องเมื่อเช้าแต่น้องไปนอนแล้วน่ะ
อ๋อครับผม
เมื่อกี้น่าจะไม่ค่อยเนียนนะผมว่าเพราะว่าเสียงผมเนี่ยมันหลุดเยอะไป อุ๊ย ไอ้เหี้ยลืมไปว่าของในตัวกูเนี่ย มันมีอยู่นี่ว่าถ้าเขาซื้อให้อ๋อเขาต้องให้เงินนี่ว่า ทั้งหมดเนี่ยถ้าเขาให้ซื้อให้ผมเนี่ยมันก็สองพันเอ้ยพันหนึ่งสองพัน สามพันสี่พันทั้งหมดอะ
ฮัลโหล เราต้องซื้ออะไรบ้างอ่ะ ฮัลโหล อ้าว
แล้วมึงหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> เอ้าแล้วมึงมาทิ้งกูตรงนี้เนี่ยนะ โอ้